ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู่ผู้สุคนพี่น้องทางไกลทางไกล ฟังไทยฟังเล่าวและต่างประเทศ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับครับพอกันครับช่องศรเพชร พาแซ่บชาแนลก็ครับพี่น้องช่วงสีแรงครับมื้อนี้ก็มีเมนูเป็น ตำปากหนามครับพี่น้องตำปากหนาม ตำเป็นน้ำปลาแดกคือตำบักหุ่งครับพี่น้องใส่ปลาแดกนุ่งๆผักกับเฮาก็มีเป็น ผักสะระแหน่พี่น้องแล้วก็ผัก สลัดแล้วก็ ผักหนอกครับพี่น้องครับก็ขอแนะนำสินค้า จักหน่อยนะครับพี่น้องเป็นน้ำดื่มตาใสเย็นพื้นที่ใกล้เคียง ของเฮากะมีการมีงานในพิธีต่างๆก็สั่งได้เลยครับ แพ็คน้อยแพ็คใหญ่ราคาเดียวกันครับพี่น้องสามแพ็คหนึ่งร้อยบาท มีการมีงานก็สั่งได้เลยครับพี่น้องเบอร์โทรก็ตามหน้าคลิปเลยครับพี่น้อง มา เปิดมาช่องนี้บ่เว้าหลายครับพี่น้องกินอย่างเดียวครับกับข้าวเหนียวฮ้อนหนึ่งแล้วไหมครับ ตำปากหนามครับพี่น้อง อืม ยำเขาเยอะๆก่อน ครับก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของรายการครับช่องศรเพชร พาแซ่บชาแนลครับพี่น้องได้ก็ขอฝากพี่น้องติดตามทางช่อง YouTube และแฟนเพจ มักกะไลถือใจกะแค่ได้ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหลายเข้าครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีสำบายสุขผู้ทุกคน สำหรับมื้อนี้ขอลาก่อนสวัสดีครับ